อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมารีวิวกันครับกับ สามสิบ เอ็ม เอ็ม นะครับหลังจากที่ไม่ได้รีวิวกันมานานมากๆเลยนะครับโดยในวันนี้ครับเราจะมารีวิวกันครับกับหุ่นรุ่นเก่านะครับผมของฝั่งสหพันธ์โลกกันนั่นก็คือนี่เลยครับ eEXM เก้า BASKYROTTO นั่นเองนะครับผมหรือก็คือหุ่นรุ่นที่มีการผลิตขึ้นมาเนี่ยก่อน Alto นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า BASKYROTTO ตัวนี้เป็นยังไงนั่นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันเลยนะครับผมกับอ่า นี่เลยครับ eEXM เก้า BASKYROTTO นั่นเองครับผมหน้าตาหน้ากล่องครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโดยอย่างที่เห็นครับว่ารหัสตัวนี้นี่คือเบอร์เก้านะครับตัว Alto นะครับที่ทางสหพันธ์โลกใช้ปัจจุบันเนี่ยคือเบอร์สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าก่อนหน้าค่อนข้างไกลเอาเรื่องเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับจะเห็นว่าหุ่นเนี่ยก็จะหน้าตาค่อนข้างเก่านะครับดูแบบเป็นค่อนข้าง low-tech ระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับตัว Alto นะครับผมจะเป็นตามนี้เนอะส่วนข้างกล่องก็จะว่ามีอะไรมาให้ในกล่องบ้างนะครับก็จะมีอาวุธมาให้เป็นปืนไรเฟิลนะครับมีรอยๆมาให้นะครับแล้วก็จะมีโล่ที่อันค่อนข้างใหญ่มากมาให้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนข้างหลังนะครับจะสามารถเปิดขึ้นมาเพื่อแบกของเพิ่มได้นะครับผมจะเป็นตามนี้เนอะโอเคเพราะงั้น เรามาดูของข้างในกันต่อเลยนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าในกล่องให้มาสองส่วนนะครับก็มีส่วนของตัวรอยๆนะครับตัวนิดหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับว่าพระเอกของเราวันนี้ครับหุ่น BASKYROTTO นะครับผมมาพร้อมกับอาวุธครับก็คือตัวของปืนไรเฟิลนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นโล่ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้นะครับโอเคมาดูรอยๆกันก่อนเพราะว่าตัวเล็กนิดเดียวเนอะตัวรอยๆครับจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยก็จะต่างกับรอยๆตัวปกตินะครับปกติจะเหมือนกับหน้าตาตัวตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนตัวแมงมุมเนอะอันนี้จะเหมือนกับเป็นหุ่นเดินสองขามากกว่านะครับซึ่งน้องสามารถขยับขาได้นะครับแต่ของผมมัน ใส่แล้วแข็งมากขยับไม่ได้นะครับส่วนหัวหมุนได้นะครับรวมถึงส่วนหัวเนี่ยสามารถถอดออกมานะครับและนำจอยตรงนี้ครับไปเสียบแทนหัวของหุ่นตัวอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นตามนี้โอเคตัวของรอยๆมีเท่านี้นะครับเพราะงั้นเรามาดู BASKYROTTO กันแบบชัดๆดีกว่านะครับผมซึ่งเจนนะครับว่า หุ่นตัวนี้นะครับถ้าเกิดผมไม่รู้เรื่อง สามสิบ เอ็ม เอ็ม นะครับผมจะนึกว่าตัวนี้เนี่ยมาจากแบบแนวของ Armor Core หรือ Front Mission ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยให้เป็นแนวนั้นมากๆเลยนั่นเองนะผมรู้จากข้างหน้าที่เป็นแบบหุ่นตัวเตี้ยๆดูถึกๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้นะครับอ่าข้างหน้าเป็นแบบนี้นะครับผมข้างหลังนะครับผมใต้เท้านะครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับโอเคส่วนเรื่องของจุดขยับนะครับเรียกได้ว่าจุดขยับนี้ก็ค่อนข้างดูดีตาม สามสิบ เอ็ม เอ็ม ทั่วไปเลยนะครับหัวพยักหน้าได้นะครับผมหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแขนนะครับ ถอดวุฒออกก่อนเพื่อความง่ายเนอะชุบชุบชุบ เนี่ยแขนนะครับหมุนได้เต็มที่นะครับผมยกตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ยกไหล่ขึ้นได้นะครับโดยเห็นว่าจอยไหล่ตรงนี้เนี่ยเจกว่าตัวเอาโต้หุ่นทั่วไปเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแขนเนี่ยค่อนข้างติดแน่นมากเลยนะครับผมแขนตรงนี้หมุนได้นะครับข้อศอกขยับหนึ่งจังหวะแต่ได้ประมาณนี้นะครับข้อมือหมุนได้นะครับผมอ่าส่วนเอวนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา บิดข้างได้เล็กน้อยไม่ได้สิ ไม่ได้นะครับขอโทษที หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน backpack นะครับเอาตรงนี้ลงมาได้ชึบชึบเหมือนกับกำลังแบกของเหมือนตัวกันดั้มกราวไทยนะครับ จะเป็นแบบนี้เนอะอ่าแล้วก็ขานะครับไม่มีกระโปรงเพราะงั้นเตะได้สุดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังทั้งข้างๆนะครับผมท่อนบนหมุนได้นะครับขาตรงเข่าเป็นจุดขยับสองจังหวะนะครับแต่จังหวะล่างเนี่ยขยับยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็เท้าหมุนได้นะครับเอาขึ้นเอาลงได้ตรงนี้เป็น C-clip นะครับเพราะงั้นระวังหักด้วยเช่นกันนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับต้องว่าจุดขยับของตัว BASKYROTTO เนี่ยครับที่บอกว่าตาม story เขาเป็นหุ่นรุ่นเก่าเนอะแต่ว่าจอยขยับต่างๆเนี่ยใช้ตามมาตรฐาน สามสิบ มิลลิเมตร ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นการขยับของเขาเนี่ยบอกว่าค่อนข้างดูดีแล้วก็สมดุลมากๆนะครับไม่ได้มีจุดไหนที่แบบติดขัดไม่สามารถขยับได้เช่นไรนะครับผมรวมถึงว่าส่วนของไหล่ตรงนี้เนี่ยมันยกขึ้นได้นิดนึงเนอะเพราะงั้นเราสามารถขยับไหล่ตรงนี้เพิ่มได้ไต่หนึ่งถ้าเกิดมีการติดเกาะไหล่อยู่ตามนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคส่วนอาวุธนะครับอ่าโล่นะครับค่อนข้างชอบโล่อันนี้มากนะครับจริงๆอยากซื้อสองกล่องเอาโล่สองอันนะครับเพราะว่า เวลาติดโล่แบบนี้เนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกว่าแบบมันเป็นหุ่นแนว tactician มากๆเลยนะครับแบบอารมณ์แบบหุ่นทหารเนอะติดโล่พุ่งเข้าไปแล้วก็ปืนยิงอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ปืนไรเฟิลนะครับเนี่ยเราว่าถึงบอกว่าเป็นไรเฟิลรุ่นเก่าตาม story แต่ว่าข้างล่างสามารถถอดออกมาได้แล้วก็จะนำบาซูก้านำปืนเลเซอร์นำไฮ Mega Launcher มาติดก็ได้เหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นตามนี้เพราะฉะนั้นอ่าถ้าเกิด action ท่าก็จะได้ อารมณ์แบบหุ่นที่กำลังแบบเป็นหุ่นรุ่นเก่านะครับแต่อยู่ในสมรภูมิที่มีแต่หุ่นรุ่นใหม่เต็มไปหมดนั่นเองนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับเพราะงั้นเรื่องจุด action เนี่ยผมไม่ค่อยติดปัญหากับตัว BASKYROTTO นะครับเป็นที่ผมชอบมากๆทั้งเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็เรื่องของจอ action ต่างๆนะครับผมรวมถึงว่าโล่เนี่ยครับถ้าเกิดอิงตามสเปคแล้วอะครับ แป๊บนึงนะใส่กลับเข้าไปก่อน จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เหมือนกรงเล็บเนอะ BASKYROTTO ครับสามารถใช้โล่นี้เนี่ยในการต่อยอีกฝ่ายระยะประชิดได้นะครับผมเป็นรูปแบบนี้นะครับหรือว่าใช้ในการป้องกันแล้วก็ ยิงโจมตีอารมณ์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของสเปคหุ่นดีกว่านะครับที่บอกว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่แบบ ผลิตมาก่อน Alto เนอะแต่ทำว่าแต่ถ้าเกิดคำถามว่าทำไมมันถึงถูกสร้างขึ้นมาตอนนี้นะครับประโยคนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกเขียนอธิบายลงในใบ manual เรียบร้อยแล้วก็คือตัวของ BASKYROTTO เนี่ยครับอย่างที่บอกเลยนะมันเป็นหุ่นที่รุ่นเก่ากว่า Alto มากๆนะครับผมแต่ว่าข้อดีหุ่นตัวนี้ครับคือมันเป็นหุ่นที่ตัดเรื่องของฟังก์ชันต่างๆออกไปเยอะมากนะครับทำให้หุ่นตัวนี้เนี่ยมีกำลังขับเคลื่อนครับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็สามารถแบกน้ำหนักเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันเพราะงั้นเรื่องของการติดตั้งอาวุธใหญ่เนี่ยหุ่นตัวนี้สามารถติดตั้งได้นะครับหรือจุดข้างหลังตรงนี้นะครับ ที่บอกว่ากางมาได้อะมันสามารถนำพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้หุ่นตัวนี้ขนได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่คือจุดประสงค์แรกครับคือหุ่นตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถเอาไปสู้กับพวกแบบไบลอนหรือแม็กซิออนได้หรอกคือถ้าสู้กับแม็กซิออนผมเชื่อว่าเขาน่าจะตายในพริบตานะครับแต่ว่ามันสามารถช่วยในการเรื่องของการแบกของการขนส่งของได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับรวมถึงว่าตามข้อมูลของตัวนี้เลยครับเนี่ย หุ่นตัวนี้เนี่ยยังเป็นหุ่นที่สามารถผลิตจากวัตถุดิบรีไซเคิลได้นะครับ นั่นแปลว่าซากของ Alto ซากของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มีการพังในสงครามเนี่ยสามารถนำมารีไซเคิลใหม่ครับเพื่อสร้างเป็น BASKYROTTO มาได้ด้วยนั่นเองนะครับผมและหุ่นตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ทั้งในเรื่องที่ว่าอ่ะประหยัดทรัพยากรเนอะไม่ต้องสร้างรถขนของไม่ต้องทำอะไรขนของเพิ่มแต่ว่าอุปกรณ์ที่พังไปแล้วนะครับมาทำใหม่ให้กลายเป็น BASKYROTTO นะครับผมส่วนเป็นหุ่นตัวนี้ก็มีการติดตั้งอาวุธระดับหนึ่งก็สามารถป้องกันตัวเองในการต่อสู้ระดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับผมงั้นก็สามารถใช้ในการขนของต่างๆได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับอ่าก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับใน สามสิบ มิลลิเมตร นะครับซึ่งถ้าเกิดผมพูดเนี่ยครับคือผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของ BASKYROTTO ตัวนี้นะครับมากกว่า Alto มากๆเลยนะครับมันบอกว่ามันเหมือนจะหุ่นจาก Front Mission เนอะเพราะงั้นเนี่ยครับเรื่องของที่แบบดูเป็นหุ่นถึกๆท้วมๆนะครับแต่แบบดูแล้วแบบมันน่าจะแบบมีฟังก์ชันอะไรซ่อนไว้หรือแบบต้องมีแบบถ้าเกิดได้คิดครับมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ เป็นทหารแบบผ่านศึกเจนศึกสุดๆเนอะแล้วแบบขับหุ่นที่แบบหุ่นตกรุ่นไปแล้วอะครับแต่ว่าเอาหุ่นตกรุ่นเนี่ยไปโมติดตั้งอาวุธต่างๆทำอะไรต่างๆหรือแบบใช้แท็กติกที่แบบเหนือกว่าคนอื่นมากๆครับในการเข้าไปต่อกรกับไอ้ฝ่ายนั่นเองนะครับผมมันจะให้อารมณ์แบบหุ่นลักษณะนั้นนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่า BASKYROTTO เนี่ยที่บอกว่าแบกอาวุธหนักได้ครับแล้วก็ข้างๆกล่องเนี่ยก็มีโชว์แบกแบบแบกดาบใหญ่แบกบาซูก้าเพราะผมเชื่อว่า BASKYROTTO เนี่ยถึงจะบอกว่า ฟังก์ชันน้อยกว่า Alto เนอะแต่ว่าอย่างแรกเลยคือวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบเดียวกันในการทำนะครับเพราะผมเชื่อว่าเกราะเนี่ยความแข็งไม่ต่างกันมากหรอกแค่ว่าจะไม่มีฟังก์ชันอะไรบางอย่างเนอะเพราะงั้นนั่นแปลว่าหุ่นตัวนี้นะครับถ้าเกิดโมดีๆเนี่ยแบบติดตั้งอาวุธดีๆเข้าไปเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆในตัวเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนึ่งในหุ่นที่เทพมากๆก็ได้เช่นกันนะครับผมจะเป็นตามนี้นะครับแต่ว่าถามว่าจะได้เห็นไหมนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะไม่ได้เห็นรุ่น custom แบบนั้นออกมาเนอะเพราะว่า Bandai ประกาศมาแล้วนะครับว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะออกเป็น Alto รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วน่าจะประกาศประมาณแถวๆเดือนน่าจะประกาศเดือนนี้หรือไม่ก็ประมาณต้นต้นเดือนหน้าเลยครับที่เป็น Alto รุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะแต่เท่าที่เห็นก็คือ BASKYROTTO ก็เป็นหนึ่งในหุ่นที่ แหมอาจจะเป็นหุ่นที่แบบดูเป็นตัวประกอบประกอบนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาไปโมแต่งเสริมอะไรเนี่ยมันต้องหล่อเท่มากๆกับ Alto แน่นอนนะครับผมจะเป็นตามนี้ครับโอเคเพราะงั้นนี่แหละครับก็คือการรีวิวจำวันนี้ครับตัว สามสิบ มิลลิเมตร นะครับผม BASKYROTTO นะครับหุ่นรุ่นที่มาก่อน Alto นะครับซึ่งปัจจุบันถูกผลิตในฐานะหุ่นที่ผลิตจากวัตถุดิบรีไซเคิลนะครับผมแล้วก็ใช้ในการขนส่งสินค้าต่างๆขนส่งของต่างๆนะครับที่บอกว่าถึงแม้ว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีอุปกรณ์ต่างๆระบบต่างๆไฮเทคก็หุ่นในยุคปัจจุบันแต่มีกำลังขับเคลื่อนเนี่ยที่สูงกว่าเดิมแล้วก็สามารถแบกน้ำหนักได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นการรีวิวนี้ครับก็จะมีเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย